ชุมนุมของกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลอยู่ที่ราชดำเนินน่าจะไปผูกพันกับอีกกลุ่มหนึ่งคือที่แนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชนะคะวันนี้ออกมาพร้อมด้วยกับสสของพรรคเพื่อไทยค่ะประกาศจุดยืนบนเวทีปราศัยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานถึงเหตุผลที่ต้องออกมาชุมนุมในครั้งนี้4ข้อด้วยกันโดยจะชุมนุมอย่างสันติวิธีและต่อต้านรัฐประหารทุกรูปแบบค่ะ
ค่ะเบื้องต้นนั้นแกนนำยืนยันว่าเตรียมความพร้อมสำหรับการชุมนุมต่อเนื่องได้ยาวนาน 5 วันนะคะ โดยหลังจากนี้ก็จะมีการประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวันค่ะ แต่หากประเมินแล้วสถานการณ์การชุมนุมที่ราชดำเนินไม่เลิกนะคะ ก็จะชุมนุมอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะ ติดตามจากคุณพงเมธล่องเส้งรายงานจากสนามราชมังคลากีฬาสถานเชิญค่ะ
คุณกมลวันครับขณะนี้แกนนำนปชยังคงสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นเวทีปราศัยอย่างต่อเนื่องนะครับโดยมีเนื้อหาการปราศัยที่เข้มข้นมากขึ้นขณะเดียวกันนะครับก็ยังเป็นการโจมตีการออกมาเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณในการโค่นล้มรัฐบาลขณะที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่เองนะครับก็บอกว่าการออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้เพื่อต้องการที่จะรักษาความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในระบอบประชาธิปไตยครับ เวทีการชุมนุมของกลุ่มนปชที่สนามราชมังคลากีฬาสถานได้เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับโดยมีผู้ชุมนุมยังคงเดินทางเข้ามาสมทบอย่างต่อเนื่องซึ่งผู้ชุมนุมที่เข้าร่วมครั้งนี้ต่างระบุเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเพื่อออกมาปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งขณะเดียวกันพวกเขาก็มองว่าปัญหาในกระบวนการยุติธรรมส่งผลให้ประชาชนต้องออกมาเรียกร้องความถูกต้องครับ
เพราะมันไม่ไหวแล้วประชาชนอดทนกันมานานแล้วกับการที่ว่าศาลมาตัดสินกันอย่างนี้ มันไม่ยุติธรรมสำหรับประชาชน
รัฐบาลนะฮะที่มาจากประชาชนเนี่ยวันนี้นะครับ กลายเป็นว่าวันนี้นะฮะทำให้การทำงานของรัฐบาลนะฮะทำงาน ได้อย่างไม่เต็มที่ครับ เพราะทั้งที่รัฐบาลนี้ก็มาจากประชาชนเราอยู่แล้ว
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับแกนนำคนสำคัญอาทินางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชนายจตุพรพรหมพันธ์และสสพรรคเพื่อไทยได้ขึ้นเวทีพูดคุยกับผู้ชุมนุมนะครับโดยนางธิดาได้อ่านแถลงการของการชุมนุมครั้งนี้ซึ่งมีเนื้อหาที่ยืนยันว่าจะต่อสู้เพื่อรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นอำนาจโดยตรงของรัฐสภาขณะเดียวกันประชาชนจะนปชจะต่อสู้ด้วยสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงและลดการเผชิญหน้าทุกรูปแบบ พร้อมกันนี้นะครับจะต่อต้านการรัฐประหารทุกรูปแบบครับ
เราปฏิญาณว่าเราจะต่อต้านรัฐประหารทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรัฐประหารโดยการใช้กฎหมาย ที่ไม่ใช่หลักนิติธรรมหรือรัฐประหารโดยกองทัพเราจะต่อสู้ร่วมกัน เพื่อที่จะไม่ให้มีรัฐประหารโดยวิธีใดในแผ่นดินนี้ค่ะ
ขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์โจมตีการออกมาเคลื่อนไหวของนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับโดยเชื่อว่านายสุเทพจะไม่มีทางระดมมวลชนได้ตามเป้าหมายที่วางไว้และการที่หวังจะโค่นล้มรัฐบาลนั้นจะไม่มีความจะไม่สำเร็จนะครับพร้อมกันนี้นายจตุพรยังระบุด้วยว่าการชุมนุมของนปช.ครั้งนี้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะยุติได้เมื่อไหร่แต่จะเป็นการชุมนุมคู่ขนานกับกลุ่มชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่ถนนราชดำเนินและเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้จะมีประชาชนจากต่างจังหวัดเข้ามาสมทบเพิ่มขึ้น ด้านนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำนปช.บอกว่าจะจับตาท่าทีการชุมนุมของกลุ่มต่อต้านรัฐบาลอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะในวันที่ 26 พฤศจิกายนที่จะเริ่มเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจและการยื่นถอดถอนสสที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เตรียมที่จะรับเรื่องไว้ หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเสร็จครับ ครับและขณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่ายังต้องจับตาการเคลื่อนไหว ท่าทีของกลุ่มแกนนำนปช.อย่างต่อเนื่องนะครับโดยนายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำคนสำคัญจะขึ้นเวทีพูดคุยกับกลุ่มผู้ชุมนุมและ จะพูดถึงทิศทางการเคลื่อนไหวต่อจากนี้ไปในช่วงเวลา 2 ทุ่มนี้ครับคุณกมลวรรณครับ